สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำคลิปวิดีโอนะคะ จากแอป CapCut นะคะ กดเข้ามาที่แอป CapCut เลยค่ะ กดสร้างโปรเจกต์ใหม่ กดเลือกวิดีโอที่เราเลือกไว้ กดเพิ่มเลยค่ะ กดอัตราส่วน ในที่นี้เราจะกดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วขยับคลิปของเรามาให้อยู่กึ่งกลางนะคะ กดถูกค่ะ กดภาพซ้อน กดเพิ่ม Overlay เพิ่มคลิปที่เราเลือกไว้นะคะ กดเพิ่มค่ะ ขยับให้คลิปเราอยู่กึ่งกลางนะคะ ถ้ามันไม่เต็มเราขยายขึ้น แล้วขยับค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว กดตึงไว้ค่ะ กดค้างที่คลิปด้านหลัง แล้วลากมาข้างหลังค่ะ กดให้พอดีกันนะคะ กดที่คลิปอีกครั้ง กดค้างที่สีขาว แล้วเลื่อนมาด้านหลัง แค่นี้เราก็จะได้คลิปบนเล่นแล้วนะคะ กดค้างที่คลิปด้านบนนะกดตึงค่ะ แล้วลากมาด้านหลัง ให้สุดของคลิปด้านล่างนะคะ ส่วนอันนี้ที่ไม่ติดกันเรากดครอบอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็ลากมา แล้วกดทดลองเล่นค่ะ
ฐานต่างๆทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวและฤดูฝนพวกชาวบ้านก็พากันติเตียน จากประการต่างๆว่าสมณะสากยะบุตรทั้งหลายเหล่านี้ได้พากันมาเหยียบย่ำต้นข้าวที่อันเขียวก็จริง
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ กดบันทึกวิดีโอค่ะ